รีพร้อมพร้อม ยอยฟ้า ชาดิน ได้ยินเจอสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดา ลงมาเชียร์เลยฟ้าฟ้าดินได้เปิดสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์ สู้ซ่า สู้ซ่าสู้ซ่าซ่าปันกาปันกี้สู้สู้ซีซีปันกี้ปันกาเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่เหลืองดีดีเซ็กซี่ชีซ่า
ถอยหลังไป
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ถอยหลังไปเร็วถอยหลังไปเร็ว
มันก็มันก็มันก็ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมันก็กล้วยชอบ แอปเปิ้ลมันก็กล้วยแล้ว แต่งเด้ง
ถอยไปอีกเร็ว
เด้ง ชายมาเด้งกระเด้งไปเด้ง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 เลย ชายเด้ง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 ไป เดี๋ยวพวกเขาไอ้ที่เกิดจะ
มาเที่ยวดูเพลิน
เดี๋ยวพวกเขาไอ้ที่เกิดจะ ลูกไก่ทำได้ไก่ทำได้มาแย่รู้แย่รู้รู้ ฮิปฮิปฮิปโปหอตรงใจเดินอุ้ยอ้ายเดินอ้ายลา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  กล้วยกล้วยกล้วยใหญ่แช่ไว้ในตู้เย็นที่มองผ่านไม่เห็นที่มองผ่านไม่เห็นเปิดตู้เย็นดูแล้วช้าเย่ช้าเย่ รถตุ๊กตุ๊กบาสกาบาสกาเราปืน ปืนป่ะช้ากันตุ๊ก นอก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 
เอาถอยไปอีกเลย
นอกอะไร
ถอยไปอีกเลย
นอกนอกนอกใช่ไหม นกไก่อะไรคะ เร็วเร็วเล่ล่า เร็วเร็วเล่ เร็วเร็วเล่ล่า ล่าล่าล่าฮาเล สีเขียวน่ารักสิพับเราเต้นสีเขียวใจเห็นว่า
ลงเล่น
เราเต้นน่ารัก สีเขียวน่ารักสิพับเราเต้นสีเขียวใจเย็นว่าเต้นน่ารัก
ถอยหลังไปเร็ว
ตุ่มใส่หน้า ให้ไม่เป็นตุ่มตุ่มใส่หน้าใส่หน้าไม่เป็นตุ่มถ้าเราจะฉีดเราจะฉีด ตุ่มเปาะตุ่มเปาะโอ้ยตุ่มว่าตุ่มโอ้ย ดิ้งขาดิ้งขาดิ้งหน้าดิ้งหลังพร้อมพร้อม แดง แดงแดง
จบยังอ่ะ
อะไรเอ่ยเด้งตุกติ๊ก อะไรเอ่ยมันเด้งตุกติ๊กแต่นักตุกติ๊กแต่เด้งติ๊กติ๊ก
ถอยไปอีกแล้วเหนื่อยยังพอยัง พอแล้วก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
เราขอดูหน่อย